ตอนนี้นะคะองุ่นป่าก็เป็นที่นิยมมากเลยนะคะทำให้มีคนปลูกกันอย่างแพร่หลายปีนี้นะคะองุ่นป่าก็ได้ยึดครองพื้นที่ สวยๆจ้า มีเท่าใดก็ให้ลูกสะใภ้เบิดเด้อแม่เด้อ
아, 시 원하겠다. 아, 맛있겠다.
สาธุ
Yum.
โอเค แสดงว่าน้ำมนต์ได้ผล กินคู่กับอะไรก็อร่อยค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะใคร น้ำลายมาแล้ว ของแท้เจอ สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฤดูการเก็บองุ่นป่าจำค้างเหล็กตรงนี้ได้ไหม เมื่อก่อนนะคะ พวกเราก็จะปลูกมะระกันใช่ไหมคะ แต่ว่าปีนี้นะคะองุ่นป่าก็ได้ยึดครองพื้นที่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทำให้ไม่สามารถปลูกผักอย่างอื่นได้เลยค่ะ และที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค้างองุ่นใหม่ที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม ปกติก็จะพาดูพาเก็บนะคะ ตรงหน้าร้านอาหารแล้วก็ขึ้นไปเก็บบนหลังคานะคะ แต่ปีนี้เรามีองุ่นป่าเพิ่มมากขึ้นนะคะพ่อปู่แม่ย่าได้ทำการขยายพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวซอจะมาบอกเกี่ยวกับการขยายพันธุ์นะคะมีทั้งหมด 2 วิธีค่ะ 1. ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะคะองุ่นเนี่ยเวลาที่มันสุกนะคะ มันเป็นเม็ดสีดำเนี่ย เม็ดของมันนะตกลงมาที่พื้นนะ มันก็จะงอกง่ายมากๆเลยค่ะ เราสามารถนำเอาต้นกล้านะคะ ไปปลูกต่อได้เลย แต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือว่ามันจะทำให้องุ่นนะคะ มีเม็ดที่เล็กลงแล้วก็ไม่ค่อยสวยนะคะ ถ้าเราอยากได้เป็นสวยๆแบบนี้นะคะ เราก็ต้อง ใช้วิธีการนี้นะคะ ปลูกโดยการตอนกิ่งค่ะ แต่ว่าองุ่นป่าเนี่ยมันมีวิธีที่ปลูกง่ายกว่านั้นไม่ต้องตอนกิ่งนะคะ ผลประมาณเดือน 2 เดือน 3 นะคะ มันจะมีรากค่ะ ทุกคนรากองุ่นนะงอกออกมาทุกตาเลยนะคะพ่อปู่แม่ย่าก็ทำการตัดจ๊อบตัดจ๊อบแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปปลูกค่ะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ทุกคนเห็นหนวดมันตรงนี้ไหมเห็นรากมันตรงนี้ไหมคะ กดลงไปที่ดินนะคะ แล้วก็เอาดินมากลบค่ะ กลบไว้ กลบไว้เลย แล้วก็ปล่อยไว้ให้รากมันงอกนะคะ มันจะแตกรากออกมางอกออกมาเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอรากมันเริ่มงอกแล้วเราก็มาตัดค่ะ ตัดจุ๊บตรงนี้แล้วก็เอาไปย้ายไปปลูกที่อื่นค่ะ มันก็จะได้ลูกออกมาแบบอย่างนี้เลย สภาพอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าวิธีการที่ปลูกโดยเมล็ดนะคะ มันจะทำให้องุ่นลูกเล็กลงกว่าเดิมค่ะ แล้วก็เผลอๆอาจจะแบบไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ และตรงนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ นี่คือค้างองุ่นค้างใหม่นะคะ ใช้เวลาการปลูกประมาณ 2 ปีกว่าๆเองนะทุกคนค่ะ ก็ได้สภาพแบบนี้ค่ะ โตเร็วมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะมีโรงงานใหม่นะคะ มาเปิดอยู่ตรงหลังบ้านค่ะ โรงงานนี้เมื่อก่อนเขาจะเช่าโรงงานนี้อยู่นะคะ เช่าแล้วก็ทำงานเนาะแต่คราวนี้เขาแบบเหมือนรวยอะ่ะมีตังค์เขาก็เลยซื้อที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สร้างโรงงานเป็นของตัวเองเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ โรงงานก็สร้างเสร็จแล้ว ยินดีด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยทำพิธีขึ้นบ้านใหม่คล้ายๆ กับขึ้นบ้านใหม่นะคะ เนี่ยเขาก็เลยมีการต้อนรับนะคะ ต้อนรับโรงงานเป็นการแบบว่า เออ ขอให้แบบบริษัทนี้แบบดีนะค้าขายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์เหมือนคล้ายๆขึ้นบ้านใหม่แล้วก็มีข้างบนมีดนตรีแต่ซออยากเห็นมากเลยนะ ว่าเขาทำยังไง แต่ซอขึ้นไปไม่ได้ทุกคน ยกกล้องสูงสุดมือแล้ว แต่ว่าก็มองไม่เห็นนะคะ นี่ดนตรีม่วนขนาดโอ้ยตกใจหมดเลยเสียงผู้ใด ตัดกันค่ะ ทุกคนตรงนี้นะคะ ตัดง่ายมากซอชอบตรงนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องขึ้นหลังคาค่ะ ป้าวัส
아빠 왔어요.
ตรงนี้สวยกว่าบนหลังคาเยอะเลยทุกคน มันเป็นพวงยาวๆ แล้วก็เต็มเลยนะคะ เต็มทุกแบบทุกช่อค่ะ โอ้ยขนาดสุดยอดทุกคนตัดง่ายมากเลยค่ะ ทำยังไง <laughs> มันน่ารักมากตะมุตะนีโอ้งามแฮงทุกคน ตอนนี้นะคะองุ่นป่าก็เป็นที่นิยมมากเลยนะคะทำให้มีคนปลูกกันอย่างแพร่หลายนะคะ เพราะว่ามันเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายแล้วก็อึดแล้วก็ทนนะ มีคนถามเสมอทุกปีเลยว่า เปรี้ยวไหมน้องซอเปรี้ยวมากเลยค่ะ เปรี้ยวเหมือนกินมะนาวนะคะ กินให้ดูนะ มะนาวอะค่ะ เหมือนเรากินมะนาวเลย มะนาวแบบซีกเล็ก ๆ แล้วก็บีบใส่ปากจิกๆ อย่างเงี้ยค่ะ สวยมากเลย น่ารัก แบบเต็มเลยนะคะ ทุกคนแบบแน่น ๆ เลยอะเต็มทุกจุดเลยอะเต็มพวง ซอชอบอันนี้ค่ะ ไม่ต้องยืนนั่งเก็บสบายๆเลยโอ้ยนั่งเด็ดง่าย ๆเลยตรงนี้ 대박, 맛있겠다. น้ำมนต์จงรักจงหลง อันนี้น้ำมนต์ด้วยนี่ทุกคน จงรักจงหลง มีเท่าไหร่ก็ให้เมียหมดทุกอย่าง สาธุอ่ะ สาธุแล้ว เพียง เพียงก่อน
สาธุ
โอเค ได้น้ำมนต์แล้วค่ะ รัก รักไหม โอเค แสดงว่าน้ำมนต์ได้ผล มีเท่าใดก็ให้ลูกสะใภ้เบิดเด้อแม่เด้อ
아, 시 원하겠다. 아, 맛있겠다. 감사합 니 다.
สาธุแล้วเพียงก่อนเพียง
양.
โอเค เอากินน้ำมนต์ลูกไผ่แล้วบัดนี้ อ๋อ
아, 맛있 다.
เออจ้ะ โอ้ เสร็จแล้วบัดนี้ เสร็จกับดักแล้วอะ ออป้า มีเท่าไหร่ก็ให้ลูกสะใภ้หมดทุกอย่าง เพียงเพียง ทุกคนกินน้ำมนต์หมดแล้วนะคะ เออ ยาเสน่ห์ ยาเสน่ห์ค่ะ แล้วมักมนต์นี่แล้วว่าเกาหลีบ่มีเด้อแล้วว่า <laughs> Korea 없어 태국องุ่นสวยๆ เปรี้ยวๆ ค่ะ 1 ปีมีให้กินแค่หนเดียวนะคะ เร่เข้ามา เร่เข้ามาค่ะทุกคน นี่จ้า สวยๆ จ้า ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ มีสูตรพริกเกลือกะปิมาฝากทุกคนด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะทำขายลูกค้าได้กินถึงขั้นกลับมาซื้อต่อเลยนะ สูตรนี้อร่อยมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ พริกเกลือกะปินะคะ สูตรเข้มข้นค่ะ อันดับแรกใส่น้ำตาลลงไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็พริกค่ะ แล้วก็กะปิค่ะ เอีย กะปิ ผงปรุงรสอันนี้เด็ดมาก ใส่ลงไปแล้ว โอ้โห อย่างอร่อย ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ก็ใส่เกลือลงไปก่อนนิดหน่อยนะคะ นี่ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะคะ ก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน คลุกให้กะปิมันแตกนะคะ คราวนี้ชิมรสดูค่ะ ทุกคนครั้งเดียวอยู่เลยค่ะ อร่อยมาก ใครที่กินเข้าไปแล้วนะคะ ชอบเผ็ดก็เติมพริกได้อีกนะคะ หรือว่าจะชอบหวานอีกก็เติมน้ำตาลลงไปอีกได้เลยค่ะ องุ่นป่าล้างเรียบร้อย มีน้ำเกาะตามลูกนะคะ นิดนึงจะดีมากเลยค่ะ เพราะเวลาเราทิ้งลงไปในนี้นะคะ มันก็จะไปเกาะเกลือตรงนี้ค่ะ นี่ใส่ ครั้งนี้นะ เอาใจคนที่ชอบกินพริกเกลือกะปินะคะ ขยำเลยให้มันเข้ากันเลย น้ำลายมาแล้ว นึกว่าตำมะยม ชู ลองชิมนะคะ
매워? 매워?
อันเบล
안 매워? 음.
โอเค โอ้ อร่อย ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะ ว่ามันเม็ดใหญ่ขนาดไหน ให้นึกถึงมะเขือพวงนะคะ ที่ลูกใหญ่ที่สุด เวลาเราซื้อมะเขือพวงมาน่ะ
맛 있어.
มันจะมีอยู่ไม่กี่ลูกใช่ไหมที่แบบเป็นลูกใหญ่ๆอะค่ะ ใหญ่ที่สุดนะคะ นั่นแหละลูกมะเขือพวง
왜 이거 맛있어? 이거 몸 좋아.
แม่บอกว่าไม่เปรี้ยวเลย ตอนแรกกินไม่มีน้ำจิ้มอะไรเปรี้ยวมาก แต่พอใส่แบบนี้แม่บอกไม่เปรี้ยวเลย มันมีเม็ดนะคะ ทุกคนกินได้นะคะ
잘해.
อันนี้เฟิร์นชอบชิมผัก อันที่อันมาก่อน
아니, 밥하고 먹어야지. 우유 갖다 줄까?
我就吃啊。อย่าลืมไปทำตามนะคะ สูตรนี้อร่อยมาก ไม่กินใช่ไหม นิดหน่อยนะคำเดียวเดี๋ยวกินอยากเหรอ
ตอนนี้
บ้วนปากเหรอ วันนี้
ไม่
เอา
1kg씩?
เอาหนึ่งเยโบกิน
저울 갖고 와?
괜찮아.
ให้ดูหน่อยนิดเดียวนิดนึง อร่อยอันนี้ทำใหม่ ไม่เคยแม่ยังไม่เคยกินแม่กินครั้งแรก
맛있어. 하나도 안 쉬어.
อ๋อเต้
왜? 안 맛있어?
액젓 먹는 것 같은데?
아, 맛있던데 나는?
여보,
อืม
로차 남빠, 로차 안나이. <laughs>
มาจ้ะ
나는 근데 멍청이인가 봐. 맛있어.
ฉัน
음.
เธอกินหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่เธอให้หมดแล้ว
ต้นนี้ไม่เหรอมันเหลือง
เก่งมาก ตาตา
나무래 신에서
อีวัวตาตาอย่าไปหมูปิ้งมานี่หมูปิ้งอย่าไป เดี๋ยวน้ำโชคกลัว โอ้โหหางสูงเลยไม่กลัวหมาแต่หางสูงอยู่อันนี้อยู่ข้างบน ไม่กลัวหมาแต่ว่าหางสูงเลยนะ เบาๆอ๋ออยู่พรุ่งนี้สมองเป็นแบบนี้แล้ว
ต้องลงใช่ไหม ต้องใหญ่ใช่ไหม
ต้องไปโรงพยาบาลหรือเปล่า องุ่นป่าเปรี้ยวๆกรอบๆสดๆเลยนะคะ ถุงนี้นะคะ 1 กิโลค่ะ ได้เยอะมากเลย กินประมาณ 10 คนนะคะ ถึงจะหมดค่ะทุกคน แล้วก็ส่วนใครนะคะที่อยู่บ้านคนเดียวไม่มีเพื่อน กินคนเดียวได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ นี่จ้าแซ่บๆกรอบๆเปรี้ยวๆค่ะ
마피아.
ปกติเคยเห็นแต่หมาไล่แมวใช่ไหมคราวนี้แมวไล่หมา น้ำโชคซนซะด้วยคราวนี้ เจอหมาเข้าไปชอบใหญ่เลย เอาไปเร็ว
가자, 가자, 가자.
ของแท้เจอของแท้แล้ว เจอนักเลงน้ำโชคแล้ว นู่นน้ำโชคไม่กลัวหมาเลยทุกคนดู
남쪽.